ครับ
สวัสดีครับพี่ก้าวสวัสดีครับ
ครับครับครับ
พี่ก้าวผมเจอของแปลกผมเจอของดีผมเจอของเด็ด
อะไร ที่ไหน
อยู่ข้างๆเนี้ยเดินมาเลย
อ๋อนี่เหรอ
อี พี นี้เราจะมาเดินตลาดเย็นที่เมือง
อ๋อเขาเจอผักไอ้นี้เหรอ
ไม่ใช่เฮ้ยตัวผักเนี้ยที่เราไป
นี่
ผักตุ๊ดอะ
ที่ไทยแพงนะสิบบาทจ้ะสิบบาทเองที่นี่สิบบาท
ฮะ ฮะ พูดไทยได้เหรอฮะ โอ้
แสดงว่าไปอยู่ไทยมาค่ะใช่ งูงูตัวใหญ่
ฮะ งู แม่ค้าพูดดีมาก วอลโล
งูอะไร
โล งูสิง
งูอะไร
เงินปล้ำตัวใหญ่มากเลยเธอน่ากลัว
งูสิง
ผมเป็นผู้จะตามไม่ค่อยถูกกับผมงู
พวกเอ่อ
งูสิงครับพี่น้อง
เต็งบ้องนะไง
ตัวใหญ่เลยเลย
<laughs> อันนี้พวกเกของพวกเก
ตัว
ผู้สร้าง
ผู้สร้างเหรอ
ตัวเท่าไหร่นี่ครับ
เขาขาย ไทยเออหกร้อยจ้ะ
มวยมาในคน
ตัวนี้หกร้อย
ฮะตัวนี้นะ
ตัวนี้หกร้อย
ห้าร้อยบาท
โอ้
หกร้อย
ฮัลโหลฮัลโหล เคยไปเที่ยวไปทำงานอยู่ไทยไหมเคยไทยไหมอ๋อพูดชัดเลยเนาะ พูดชัดเลย
ของใครของพี่เหรอ
อืม อ๋อของหนูเหรอ
ของ อ๋อ
อ๋อ
ใครไปหามา คนที่บ้าน ค่ะ หกร้อยอ่ะแต่เราไม่รู้จะเอาไปทำที่ไหนเนาะ
ก็กินเหรอ
มาเลย
นี่ก็มีปลาโอ้
น่าตักลูกตึ้ง
อืม งูสิงครับตัวเริ่มเทิมเลยหกตัว ไซส์น่าจะสามโลนะครับพี่น้องเนาะสองถึงสามโล
สองโลครึ่งเขาบอกสามโลสองโลครึ่ง
สามโลกว่า สองโลครึ่งเนาะ
สองโลครึ่ง
สองโลครึ่ง
สองโลสองขีด
เออสองโลสองขีด
อ๋อไม่ใช่
ตัวเริ่ม หกร้อย อันนี้ก็
ห้าร้อย
พูดไทยก็ได้นะ ห้าร้อยก็ได้อีก
ลดให้
ไม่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 รู้จะไปไหน
ไม่รู้จะไปทำที่ไหน อร่อยมากเลยเนี่ย อร่อยมากเลย นะ
แกแกแกเต็งจำดังเพื่อไงแก
นี่เขาต่อกันแล้วครับ
กระสู
เต้เอาจะตาม
ตลาดกำลังจะมานะพี่ก้าวเรามาเช้าไปหน่อยมั้งออกุลเดี๋ยวเดินก่อนนะออกุล พี่น้อง ออกุล ตลาดกำลังจะมาครับพี่น้องเดี๋ยว นี่เป็นปลาเป็นมะม่วง
นี่แบบช่วงเย็นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
โอ้ ตลาดอย่างเงี้ยชอบชอบแต่ว่าเขากำลังจะมาไงพี่ก้าว ตลาดอย่างเงี้ยชอบมากเลยพี่น้อง บ้านบ้าน ไข่มดแดงหรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่
ใช่
ข้าวโพด
ข้าวสาร
นี่ขายกันอย่างนี้เลยเห็นไหมโอ้ ของแบบบ้านๆสดใด
ได้ฉันจะได้
อ่า
แตงโมเอาไหมเอาไปกินบ้านนั่นไหมกินบ้านสาวไหมกินผลไม้
อืม เดี๋ยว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 มันหิ้วไปไกลไปเดินก่อน
อะไรโมอะไร
ไปเดินเดี๋ยวเดี๋ยวมาเนาะ
อ่า
อันนี้สะดาวอ่ะสะดาวกำลัง
นี่ ครับ ลาบขมขมผสมลาบไก่ มดแดงมะขาม
ทีแรกพี่พี่พี่จะเจอตามต้นมะม่วงพี่จะซอยมดแดงใช่ไหม
โอ้ยอดกฐิน
เออ
อันนี้มันต้องซอยแล้วอยู่ในตลาดจบ
ใช่ไหม <laughs> เมื่อกี้บอกพี่ก้าวถ้าเจอมดแดงนี่ จอดเลยนะผมจะสอย
มะม่วงไหม
อืมมวงน้อย
กินกับเจลบองเนาะ
อันนั้นลูกเหมือนถ้าเขาเรียกว่าลูกน้ำนมนะใน
เออ
ใช่ใช่
ประเทศไทยจะไม่ค่อยจะมี
แอปเปิล
บ้านหนูก็เรียกน้ำนน
ประเทศไทยไม่ค่อยจะมี
เอ้าที่กัมพูชาก็เรียกน้ำนมอ่ะบักน้ำนมบ่
ใช่ใช่ประเทศไทยที่ส่วนใหญ่จะมีคือศรีสะเกษจะเยอะ
อ่าที่เชียงรายก็มีนะบ้านผม
แล้วเอา
แต่ว่าตอนนี้
แต่ว่าหายากแล้ว
หายากใช่ไหม
เออ หายากแล้วครับ
แต่มีอยู่
หมากน้ำนมเออเรียกเหมือนกัน
ถ้าภาษากัมพูชาก็เรียกว่าแพรตึกดอก
แพรตึกดอก
ครับผมแพรตึกดอก
แพรตึกดอก
ลำไยก็มีแล้วเธอที่นี่อ่ะ
มังคุดก็มี ลำไยมังคุด
ดูมะขามเธอไหมนั่น
อ่าคนขายก็สวย
ขามดิบไหมเธอ
มะขามหวาน นี่มะขามเทศ กินมาสามวันสามคืนแล้วลุงเด่นอ่ะติดใจมะขามเทศ <laughs> ซื้อมาแล้วก็
มะขามป้อม
มะขามป้อม
นี่นี่อันนี้เขาเรียกอะไรเป็นอะไรมายมป่าใช่ไหมอ้วน
อ๋อมะยมป่าอันนี้มะขาม
มะขามป้อม
มะขามป้อมใช่ไหมอันนี้ก็ในกัมพูชายังหาเยอะอยู่นะครับ
อืม อ่า
ยังมีเยอะอยู่
ครับ
เอาไปทำยงทำยานะครับผมที่
ครับ
อ๋อใช่
ชา
อืม
เอาไปทำข้าวฟันแล้วมันพุกไว
เดี๋ยวเราหาซื้อหน่อไม้สดที่ว่าจะเอาไปให้น้องเขาแกง เขาจะแกงเปิดให้กินนะครับแกงสูตรคนไทยยอเฮ้ยคนลาวยอที่อยู่ใน
พี่จะซื้อหน่อไม้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
จะเป็นหน่อไม้งั้นพี่จะเอาหน่อไม้แบบไหน
เดี๋ยวดูก่อนไหมลองเดินก่อนไหม
เดินเดินก่อนไหม ซื้อ อืมปลาช่อนคือทำไม
ជួយ ទិញនោះហន
ปลาช่อนอะไรทำไมใหญ่จังเลย
ចៅ ឆាយ
ปลาช่อนนาหรือปลาช่อน
แกกลับมาเบิ่งแกทักเชือกกันจะหมดบอก
មកវិញខ្ញុំជួយទិញណា
อืม
ว่า
ចៅឆាយសិនក៏បានដែរទិញឲ្យផ្ញើទុកនឹងដឹង
<laughs>
ปลาช่อนอะไรเธอ
เรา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 พูดหน่อไม้ก็เขาฟังออกเลยเขาจะไปยึดทันทีเลย
ใส่กันหมด อ่ะ อ่ะ
ចៅឆាយទៅណោះយកហេងណាជួយទិញ អី
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินก่อนเดี๋ยวมาค่ะ
ครับ เดี๋ยวเดินก่อน อ๋อกุนอ่ะ ไส้ปลาช่อนโอ้ อันนี้เนอะไส้ปลาช่อนนา <laughs> ซอสไดอ่าซอสได
ถ้าไปหมกนะอร่อยนะเธอนะ
อืม อืม ผักกระแยงก็มีเหมือนบ้านเราเลย โอ้ปลาช่อนเขาปิ้งกันอย่างนี้เลยนะเธอ
อืมแซ่บเล่นมา
นี่ ปลาคอปิ้งกันอย่างที่เลย
<laughs> พ่อ พ่อรู้เรื่องหรือเปล่าดิพ่อจะใช้
อ่าซอสได <laughs>
ขำเขา
ไข่หัวเธอรู้จักไข่หัวด้วยเหรอ ไปดูหมูเขาก่อน ซอสได
นะได้
<laughs>
นะนี่
ไส้กรอก
ไส้อั่ว
ไส้กรอก ไส้อั่ว ตลาดกำลังจะเริ่มแล้วเนี่ย
อันนี้ผมว่าตอนเย็นตลาดตอนเย็น เดี๋ยวเราตอนเช้าเราจะไปตลาด
เออนั่นไงปลาม้าปลาม้าอะไรนะ
โอ้
อันนี้ลูกน้ำนมถ้าว่าแปลถ้ากัมพูชาก็เรียกว่าแปลตึกดอก
ลูกน้ำนม
แต่ตึกรอก
แพลติกด็อกบางน้ำนมก็คือแอปเปิลบ้านผมเรียกแอปเปิลแอปเปิลเมือง
โอ้อันนี้ฝรั่งนี่อร่อยนะนี่ ฝรั่งฝรั่งไร้เม็ด
อืม โอ้นี่
ปลาม้า
ปลาม้าเธอที่นี่เยอะนะมาจากตัวเลสาบเปล่า นู่นี่ปลาม้า
ไตรไตรนั้นมวยมันเลยอันนี้ก็ไตร
อืมปลามา
มวยมัน
ปลามาเรียกปลาม้าเหมือนกันเนาะ
ฮะ
គិតគីឡូ
กิโลมัน
មួយគីឡូប្រាំម៉ឺនប្រាំពាន់
อ๋อห้าหมื่นห้าห้าหมื่นห้าเออฟังออกแล้ว
ห้าหมื่นห้า
กิโลห้าร้อยห้าสิบบาทเนาะ
ใช่ใช่ใช่
กัมพูเชีย ต้นเลสาบ ปลาจากต้นเลสาบเนาะ
មកលុយថៃប្រាំរយ
อ๋อมาจากไทย
ฮะมาจากไทยเหรอ
ผมบอกว่าเท่ากับเงินไทยถ้าไม่คิดอัตราแลกเปลี่ยนก็ห้าร้อย
อ๋อ
อ๋อห้าร้อยนี่พี่น้องดูปลาม้าปลาม้าปลาเค็มนะครับพี่น้องเนี่ย
ได้ตรงมา
ทำดีดีนะครับอันนี้คือทอดกินกับข้าวเป็นปลาม้านะพี่น้องนะโอ้โห เนี่ยไม่แพง อร่อยสิ
เอาไปทอดแล้วก็
อ่า
อ๋อคืน
เอาคุณ อ่า
อันนี้
ตลาดแบบเล็ก
บอกแปลกๆนะที่ว่ามันเป็นต้นไม้ที่แบบเค็ดแรงที่ว่า
ๆอะไรนะ
บอกภาษาไทยไม่ถูกแล้วพี่ลองชิมดูก็ได้แต่ก็อร่อย อันนี้ภาษากัมพูชาเรียกว่าแพลกรอลัน
หัว
แฮกะลัน
กรอลันนะ
แพกอรัน
คืออะไร
แต่ไม่รู้จักภาษาไทยนะผมไม่รู้จักภาษาไทย
ลูกกอก
ลองชิมดูถ้าอาจจะดูดู
เธอใส่ปากพี่เม็ดหนึ่งได้ไหม ขออนุญาตใส่ปากพี่เม็ดหนึ่งได้
ขออนุญาตได้ไหม
แจ๊ส้มมะเขือพวกตั้งมือนะ
อ่ะชิมชิมเม็ดหนึ่งด้วยอ่ะขอขอ
อยากกินอ้อยอะเธอ
ไม่รู้อ่ะ
อ้อยถุงเท่าไหร่
บอกมึง อะไร
ยี่สิบบาทเออ
ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเลยจะนี้ก็แปลก็คือ
เออ
อืมพูดพูดไทยเลย
ไม่ต้อง
อืม
ยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบ
เธอมาถึงเมืองโสศรีโสพลที่เธอมากินอ้อยที่นี่นะ ไอ้ที่ไอ้ที่พี่ก้าผมกินผมไม่เคยรู้ว่าลูกอะไรไม่ไม่เหมือนไม่มี
อันนี้ว่าต้นไม้แบบต้นที่ว่าเปลือกมันเนี่ยคนคนเก้าคนแก่เนี่ยส่วนใหญ่เขาไปกินหมาก
ครับ ตะกแตนพี่น้องปลาสังก้ารถด่วน
ตอนนี้นักร้องไทยยังที่นี่เลยตักแตน
จิ้งหรีด อ่าโซลดานะ
ทีเดียว
เอาถุงนึง อยากกินอ้อยหวานๆนี่แหละ
อืม
ปีก่อนสองพัน
สองพัน
อันนี้ห้าร้อย
ห้าร้อยเอา
อ๋อ
นะคะ
<laughs>
นี่นี่เป็น
เลยจะโดนด่า
อืม
อืมหนึ่งสิบบาท นี่นี่ขอโทษ
นะ
นั่นนั่นนั่นนี่นี่นี่
อนุหกหก
ใบเดียวใบเดียว อาจจะใบ
สองหมื่นเออสองพัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ไป อะไรของเธอ
ถ้าเราเข้าไปในข้างในลึกๆที่เช่นไปจังหวัดเชียงรายอะไรเหมือนเราหาข้าวเหนียวจะยากเพราะคนส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยกินข้าวเหนียวกันแต่เรามาที่เมืองศรีโสพลติดกับชายแดนห่างจากชายแดนประมาณอยู่ห้าสิบกิโลนะส่วนใหญ่จะมีข้าวเหนียว
ห่างจากไทยห้าสิบโลเขาจะมีข้าวเหนียวถ้าเลยจากนี้ไปไม่มีข้าวเหนียวเหรอ
หายาก
อ่า
มันจะมีพวกหมูปิ้งหมูนูอะไรมันจะคล้ายๆ
อ่า หืม กิมจิเหรอผักดองเหรอ แคบหมูอ่ะ
เอาเลยเลยครับเอาเลยเลย
เขาทอดแคบหมูแล้วก็ ยำหรือเปล่า เขามีแคบหมูมีหมูทอดโอ้น่ากินนะนะ เจ้าดังอ่ะเนี่ย ไม่
หอมแครอทดอง
อืม เรามีผักอย่างนี้ให้ด้วยเป็นเครื่องเคียงเป็นแคบหมูครับพี่น้อง อืม อ่าไปเดินดูหน่อย
ขอค่ายิ้มตลอดเลย
อ่า
ฟังฟังฟัง
อ่า
<laughs>
อืมน้ำยา
ฮะ
น้ำยาขายดีมากเลย
โอ้น้ำยาป่าเหรอ เออขายดีจริงนะ ตลาดกำลังจะมาแล้วเนี่ย ไปดูมีทองไหมแถวเนี้ย อู้ พี่ก้าวตลาดหรือวัดครับเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันทำไมสวยอย่างนั้นนะดูเดี๋ยว วัดเหรอ
ใช่ไหมมันไปนี่จะมี
ตลาดเหรอครับเนี่ย
ตลาดตลาด
อ๋อเขาทำแบบ ทำ
โอเคครับแล้วครับ
เนาะ
สดา
สวัสดี
งานสวยมาก
อ่าขอบคุณครับโอ้ พูดไทยได้ มาเที่ยวได้ก็เหมือนมาเที่ยวลาวเลยเนาะมันเหมือนมันมาเที่ยวประเทศเพื่อนบ้าน นี่
นั่ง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 
เอาละ
สวยได้ไปตู้ ណែបើថតអង្គុយពេញ อะไรนะ
อืมก็มาเดินเดินให้อย่างเดียวเดินไม่ค่อยถึงบ้างเลย
อ่า ขายขายไส้อั่ว แถวนี้มีทองขายไหมพี่ก้าว
ลองนี้
ตลาดโอ้มีดิพี่น้องดูนะขายอีกแล้ว ทองแท้ดิ มาดูมาดู
ตลาดอย่างนี้ก็มีอีกแล้วเนี่ย
เขาบอกมาที่นี่ไม่ค่อยปลอดภัยเรามาดูเขาขายทองทองเขาเต็มอย่างเงี้ย
เราทางคายนี้เลย
อ่า
ของทางในนี่ก็เป็น
เขาบอกเขาบอกว่าบางคนบอกว่ามาเนี่ยพี่ก้าวอธิบายให้เห็นชัดๆคือเอาภาพอธิบายให้เห็นเลยไม่ต้องไม่ต้องอธิบายเป็นคำพูด
อ๋อ
คือร้านขายทองแท้นะครับเนี่ย
ใช่ใช่ของแท้ครับผมก็ปลอดภัยครับผมถ้าประเทศไทยต้องมีลูกกรง
อ่า อ่า
แต่ทีนี้ไม่มี
มีลูกกงอืม
อ่าทีนี้ไม่มีเพราะว่าอ่าดูแล้วก็ สมมติว่าถ้ามีโจรอะไรใช่ไหมส่วนใหญ่แล้วจะโดนประชาทัณฑ์
อ่า อ่า อ๋อถ้าสมมติมีใครมาทำได้ไม่ดีเนี่ยชาวบ้านเขาจะช่วยประชาทัณฑ์ให้แทน
ใช่ครับว่าที่จะถึงตำรวจคนเล็กพอดีเลย
เออ สวัสดี
ไม่คิดจะซื้อของขวัญให้ฉันเลยเหรอ
ฮะ
อ๋อไม่คิดจะซื้อของขวัญให้ฉันเลย
มัน เดี๋ยวพี่พาไปไอการหลวงเชียงไฮ้เต๋อการหลวงเชียงไฮ้วงละเก้าสิบเก้าบาทแล้วนะ สวัสดี
สวยนะ
โอ้สวยเนาะ
เนี่ยเป็นเป็นต่างหูอ่ะเป็นตุ้มหู
อืม
สวยสวยสวย
อืม ร้านเพชรร้านทองของแท้นะครับเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ของไม่แท้นะ นี่ร้านของแท้นะครับร้านทองร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางนี้ทะลุไปที่เราที่พักและขี่รถ
อ่า
ที่นี้ เป็นเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไร
เตรียมเรียบ
ไม่ไม่ไม่ใช่ตลาดใหญ่เหมือนเสียมเรียบก็ยังมีร้านทองเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับผม
อืม
แล้วเขาก็อยู่อย่างนี้ไม่มีบ้านเรายังมีกรงเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่อันนี้คือทองแท้แล้วบ้านเขาเนี่ยก็ปลอดภัยเขาบอกว่าพี่ข้าบอกว่าใครถ้าใครทำอะไรไม่ดีอ่ะมันไม่มันจะมีคนชาวบ้านเขาช่วยเขาก็กระดาษคนวิ่งไปเขาก็กระดาษขาปุ๊บ
คือช่วยด้วยช่วยด้วยนี่ทุกคนก็
ล้มปุ๊บ
ช่วยกันเลย
ต้อง
อ่า
โอ้ดีเยี่ยม
ไม่มีที่ยืนในสังคมไม่ได้ว่าตำรวจอะไรเก่งนะแต่ชาวบ้านเขาช่วยกัน
คือช่วยกันรักปลอดภัยเนาะช่วยกันดูแลความปลอดภัย
<laughs> อ่า อ่า ก็ดูอย่างเงี้ย
ว้าว
แล้วเธอคิดว่าตอนเขาเอากลับไปนะเอาเอากลับมาเนี่ยเอากลับมาเนาะ ตอนเอากลับ
เขาก็จะใส่กระเป๋าพี่พี่ก้าวบอกเขาก็จะใส่
อืม
ใช่
กระเป๋า
อืม
โอ้สวยมากเลย
สวัสดีสวัสดี
ดูทองที่นี่เขาจะแบบมีความเงาเนาะ
โอ้ อืม
เมื่อมัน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 โด
ใช่ค่ะเขาจะมีความ
เขาเขาเขาจะสีเหมือนที่ประเทศลาวสีแบบเข้มเข้มกว่าบ้านเราแล้วทองเขาเก้าสิบเก้าจุดเก้านะ บ้านเราเก้าสิบหกจุดห้านะ บ้านเขานี่เกรดทองคำอ่ะ
อยากได้อันนั้นน่ะลุงเด่นนั่นน่ะ
อืมตัวแหวนนี่สวยมากเลยเธอ พอดูแหวนตรงนี้หน่อยโอ้สวยมากเลย
นะ
ใหญ่มาก
การออกแบบทองที่นี่
อันนั้น มันมัน
ดูทองเขาเงาเนาะ เขามีการขัดเหลี่ยมขัดอะไรให้มันดูเงา
อืม เก้าสิบเก้าจุดเก้านะอากุล
อย่างนี้ซื้อให้ได้อยู่เนาะ
นาฬิกา
สวยไหม
อืม
เออ
อยู่ในแบบร้านขายทองอลังการมาก
ลุงเด่นน่าจะแบบว่าเออมาเที่ยวต่างประเทศซื้ออะไรแบบว่า ให้น้องฝ้ายแบบว่าเออเรามาเที่ยวเที่ยว
รู้สึกว่าตังค์อยู่ที่เธอหมดเลยนะเธอแบ่งให้พี่เงินเดือนพี่น้อยนิดมากเธอเธอเอาเงินเดือนพี่ไปหมดละ สวัสดีครับ อ่าพูดไทยได้ได้หมดเลย
ทองสวยอ่ะอ่า
เออ ทองเก้าสิบเก้าจุดเก้าแล้ว เออ โอ้ เดินเข้าไปนี่คือเป็นร้านทองอันนี้คือเป็นตลาดร้านทองไงนะ
ไม่ใช่น้อยๆนะเธอขนาดตลาด
บอกคิดไปเลยทองคำอยู่ในเนี้ยมูลค่าไม่ต่ำกว่า หมื่นบาทไม่ใช่ว่าหมื่นบาทนี่นะคือ น้ำหนักทองคำอ่ะหลายหลายร้อยกิโลอ่ะหลายพันกิโลอ่ะ เป็นพันกิโลแล้วมั้ง
อันนี้เป็นมะขาม
มาครับผมซื้อไปแล้วครับ
เอาคืออะไรใช่ไหม
ครับเดี๋ยวต้มใส่ไก่บ้านตอนเย็นนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราหาหน่อไม้อยู่
ครับ
ไปประวัติว่ายกปีวันนะ
นี่ก็เป็นหมูเป็น เป็นหมูเป็นไส้กรอกไส้กรอกหมู ลูกชิ้นหมู
ปลาทับทิม
ปลาช่อนปลาทับทิม น่า
หอยแครง
เออ ปลาแห้ง โอปลาม้า
ปลาม้าแห้ง
อืม
ไข่ ไม่ไข่
มาเที่ยวตลาดเมืองอันนี้เรามาดูหน่อย
ได้
ไข่ไก่บ้าน
อย่างนี้ไง
อ๋อ
อันนี้
ปลาดุก
បងមកថងមួយម៉ឺន
อันนั้นคงคงคงมันสรอก
បងមន់ស្រែ
ถุงหนึ่งถุงถุงถุงเท่าไหร่
ทุ่งทุ่งละร้อย
ถุงละร้อย
ถุงละร้อย
ไก่บ้าน
ไข่อะไรอ๋อ
ไก่บ้าน
ไก่บ้านอันนี้ปลาอันนี้ปลาม้าไหมครับนี่ปลาอะไร
អានេះត្រីប្រមា
ใช่ใช่ใช่
โลเท่าไหร่
มันกิโลมา
មួយគីឡូបីម៉ឺនប្រមាស្រស់
อ๋อสามร้อยสามร้อย
យើងចៀន ថោកណាអត់ស្អុយទេ
อันนี้สด
กิโลสามร้อย
ครับผม
โอ้สามร้อยบาทนะอ๋อราคาได้เพราะมันเป็นปลาม้าไงปลาแล้วปลาอันนี้โลโอ้ยมีเงินร่วงนี่นะ
ครับ
พี่ก้าวเก็บเงินให้เขาหน่อย อ่า ถ้าเป็นแบงค์หมื่นนี่เหยียบไปเลยนะ ถ้า <laughs> เป็นแบงค์แสน
ถ้าเป็นเป็นแบงค์เมืองรับไปเองแล้วเดี๋ยวเรา
ไอ้ไอ้พี่ก้าวไอ้ปลาปลาได้โลเท่าไหร่ปลาอะไรปลาสลิดเนี่ย
ไหนอันนี้
អានេះត្រីកន្ធោ
มันกิโลมัน
បីម៉ឺនប្រាំ
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบ
มันแพงกว่านี้อีก
อืม อันนั้นอ่ะปลาม้าน่าจะน่าน่าสนใจนะ
อันนี้อะไรกี่
ท้อง
អានេះត្រីស្ដោ
เท่าไหร่
ปลาชะโด
ปลาชะโด
ทำเป็นปลาเค็มไง
อ่าเอากุล อ่าเดี๋ยวดู
ถ้าเราเปิดได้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 ตัวนี้ไหมพอร์ตอ่ะ
โอ้นี่เป็นปลาแห้งเป็น นี่โอ้โหฟอร์ดบ้านเขา สวยสุดพี่น้องดู นี่มาดูหน่อย ไก่ ไก่ที่นี่โลเท่าไหร่พี่ก้าวผมอยากรู้บ้านเท่าบ้านผมไหมมีไก่กับเป็ดเนาะ
เหมือนมันกิโลมันจ้ะ
มันเปียค่ะ
กิโลสาม สองร้อยสามสิบโลละ
สองร้อยสามสิบ
ครับ
อืมเป็ดมีเป็ดด้วยนี่
โอ้ เป็ด
ใช่
เป็ดกับไก่ นะ บ้านเขาก็ไก่ที่นี่จะไก่แพงและขายดีพี่ก้าวก็บอกแล้วตอนก่อนเราจะมาเราก็เลยติดรถมาสองตัว เดี๋ยวช่องเขาอุดหนุนทางนี้ด้วยนะ ไปดูหน่อย มีอะไรอีก ปลา
ปลาดองเธอ
พี่ก้าวเดี๋ยวขอถามหน่อย
ว่า
อันนี้ถามเป็นความรู้ครับแบบค่าแรงขั้นต่ำของคนที่นี่นี่วันเท่าไหร่ครับสมมติเรา
ตอนนี้ ขั้นตามของคนงานทั่วไปใช่ไหมล่ะ
ครับ
ครับผมก็ตอนนี้อยู่สามร้อยห้าสิบมาสี่ร้อยบาท
สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาทอ๋อ
แต่ว่าว่าทำไมต้องขึ้นเพราะว่าค่าครองชีพเป็นแพงเช่นเห็นปลาเมื่อกี้เห็นไหมโลตั้งสามร้อยสี่ร้อย
ครับ อ่า
อ่า
ใช่ปลาตัวโลต้องสามร้อยห้าสิบเนาะค่าแรงก็ค่าแรงสามสี่ร้อยก็ค่าแรงเท่ากับบ้านเราอยู่โอเคอยู่
ครับผมแต่
มัน balance กันอยู่
แต่ค่าครองชีพมันจะสูงหน่อยกันนะ
ครับครับ balance กันอยู่ balance อยู่ ปลาแห้งก็สได้
ที่นี่เขาจะเอียบปลาด้วยใส่พริกใส่อะไรอย่างเงี้ยไปเลยเนาะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนจะเขามักเครื่อง
นี่เนาะ
อืมใส่เครื่อง
พร้อมแล้วไปแล้วเราก็สามารถที่ตากแล้วก็เอามาทอด
หมักเกลือหมัก
ไปย่าง
พริกอย่างนี้ก็คือกินกับ
นะครับผมมาย่างมาทอดได้เลย
ข้าวเหนียวนี่ได้เลย
แล้วเขาบอกว่าลอยเลยใช่ไง อืม
อ๋อเทโพปลา
อืมอ๋อไปที่โพ
ครับผม เทโพและสวาย
อ
อ๋อื
ม
ปลาจากต้นเลสาบ ต้นเลสาบ
มาจากไหน มาจากไหนไทย
ต้นเลสาบ
ทะเลสาบ อ่ะอยู่กลางทุ่งนา
อ๋อ
อ๋อปลา
คลองอะไร
ปลา
อ๋อ
ครับผมว่าธรรมชาติ
ธรรมชาติ เหมือน
อ๋อปลาช่อนนา
อ่า
อันนี้พรุ่งนี้เช้าต้องไปกินข้าวต้ม
ใช่ใช่กินกินข้าวต้ม
ข้าว ข้าวต้มที่นี่เขาจะเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับปลาช่อนนาพรุ่งนี้ไปกินอร่อย
อืม
ท้องเนาะท้องหลักใส คุณ
พูดภาษาไทยเก่งมากเลย <laughs> เก่งจังเลย
<laughs>
<laughs>
ไป
อ่า
เออก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งครับ
อันนี้จะเป็น
ไปเราไปซื้อหน่อไม้ไป
แต่เดี๋ยวเราซื้อดอกไม้ตรงนี้
ไปไปหาหน่อไม้กันหน่อย
ไปเขาไปแล้วมั้งสี่โมง
อ่า ไปละพี่น้องก็ให้เห็นบรรยากาศของเมืองศรีโสพลอีก อี พี หนึ่งครับเป็น อยากเห็นและอยากรู้ราคาผมก็ชอบดูตลาดอ่ะมันเป็นอะไรที่ มันบ่งบอกวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนที่นี่เราจะได้รู้เราจะได้เรียนรู้การอยู่การกินวิถีชีวิตเขาเนี่ยตลาดนี่บ่งบอกทุกอย่างบ่งบอกถึงค่าแรงบ่งบอกถึงวัฒนธรรมอาหารการกินวิถีชีวิตความเป็นอยู่เขากินอะไรเขาทำอะไรอย่างเงี้ยผม ไปเมืองไหนต้อง ต้องเดินครับหน้าตลาดนี่นะเพราะว่า มันเป็น <laughs> มันตรงกับช่องครัวลุงเด่นนะครับเจออะไรเด็ดๆจัดเลยนะ อ่าอย่างเช่นงูสิงตัวเมื่อกี้เอ้ยไม่ใช่
แต่ แต่อาหารการกินก็คล้ายๆกันกับเมืองไทย
เออ นี่นี่นี่พรุ่งนี้ถ้ามากินข้าวต้มเขาก็จะมีปลาช่อน
นี่นี่นี่ข้าวต้มแน่นอนเนี่ย
เออนี่นี่
ครับผมแต่ตรงนี้เราจะไปอีกตลาดหนึ่งมันจะใหญ่กว่านี้ครับผม
ครับ นี่ นี่ปลาช่อนปลาทูปลาคอใหญ่ก็มีพี่น้อง ไปเดินกันต่อเลยนะครับ ซื้อหน่อไม้ไปฝากน้องเขาบ้านนะครับเดี๋ยวให้เขาแกงให้กินแต่ผมก็มี กับข้าวนะมีหอย
นี่เหรอ ตามมาเปลี่ยนแปลง ต่อไปเป็นขีดทีละ
อ่า
อะไร
แกง
อันนี้นะที่ผักที่ว่าอันนี้ส้มที่ข้าวอ่ะ
หน่อไม้ อ่าชะอม ชะอม
ประมาณเนาะ
นะ
ประมาณซ่อมประมาณแต่
สามสาม
เราจะหนึ่งหมื่นสามพันห้า
ร้อยสามสิบห้าบาทว่างั้นเถอะเนาะประมาณร้อยสามสิบห้าบาทเนี่ยมีหน่อไม้สองหน่อแล้วก็ ชะอมหนึ่งมัดเดี๋ยวไปซื้อใบแมงลักเลยนะ ผักอีตูมีบ่ ไม่มีอ่า
ไทยไม่ซื้อเหรอจ๊ะไทยอ่ะ
ฮะ
มีแล้วเหรอ
ใครมีแล้ว
เนียนสลักลิงเดียด
แม่ค้าพูดไทยได้เจ้านี้เขาบอกไม่ซื้อไข่เลย ร้านนี้มีแตงกวาดองขายด้วยนะ แตง ครับขอบคุณขอบคุณครับ อืม
ตกดีนะคะ
<laughs> ครับ โชคดีนะคะ
โชคดีที่สุดก็เจอกับแม่ค้านี่แหละ
<laughs>
อืม
มีใบแมงลักไหมเธอแกงหน่อไม้ไม่มีใบแมงลักนี่
เงินจีลิงเดียนะ
ก็แม่ค้าแม่ค้าขายผักสวยเนาะ
จีลิงเดียเมียนะ
ที่นี่อัพมีแต่ ตอนจะตบจับกล้วยมีแต่ใบมัน ที่ลิงเลี้ย
นะจีซอจีซอ
เอามา
แต่ว่ามันจะกลับที่จะซื้อปลาปลาช่อนแดดเดียวจากนี่ไปด้วยนะจะไปซื้อที่ต้นเลสาบเอา อะไร
งูขายแล้วเหรองู
อ๋อ โอ้ ไปห้าร้อยโอ้มันมัน
ลูกสาว
<laughs>
หลาน
อ่าลูกคน
ไปราคาเลย
ขายงูเมื่อกี้
ไปไวจริงเลย
เออ
โอ้เป็นห้าร้อย ที่ไทยเขาก็ซื้อเลยแหละเนาะ
เออ
ตัวใหญ่มาก
ไทยเขาไม่กินกันหรอกมันผิดพรบ
เอาเหรอ
เออ
มีสลักลิงเดียอ่ะลิงเดียเมียนอะไร
เออนั่นแหละใบแมงลักเออ
อ่านี่มีเดียวดิ
นี่ใบแมงลักใส่แกงหน่อไม้
ประมาณประมาณประมาณ
ห้าบาท
ห้าบาทโอ้ จ่ายเงินบาทก็ได้เนาะเออ ห้าร้อย เออห้าร้อยห้าร้อยเรียวเออห้าบาท อ๋อกุลเออ
พูดภาษาเขมรก็ได้ไม่ต้องไม่ต้องพูดภาษาไทย
พี่ เอ้ยพี่มาที่นี่แล้วไม่ต้องกังวลเลยว่า
เอาภาษาไทยภาษาไทยก็ได้
พูดอะไรก็ได้
เอาฟังได้หมดเนาะ
จ้า
พี่พี่ไม่ต้องกังวลเลยมาที่นี่พี่เห็นไหมเขาพูดภาษาไทยได้เยอะ
เออ เออเราพูดภาษาไทยได้หมดไม่อดไม่อดตายเนี่ยกินนี่ มามาเที่ยวอย่างนี้ปอดดูดี อ่า ข้าวโพดข้าวโพดหวาน โอ้ยตำรวจจับไปแล้วพี่น้อง
ชนกันเหรอ
รถชนกันพี่เขากำลังจะพ่น รถชนมอเตอร์ไซค์ครับ รถมอเตอร์ไซค์เกิดอุบัติเหตุครับ ไป อ่า
มอมอเตอร์ไซค์กับรถพ่วงเกี่ยวกัน
โอ้
นี่เห็นไหมเห็นไหมคือชนกันปุ๊บตำรวจมาปั๊บเลย
มาไวด้วยตำรวจเยอะมากเลย ตำรวจทหารเยอะมาก ใครจะออกไปทางไหนทันเนี่ยร้านทองถึงว่าอยู่ได้สบาย
เขาดูแลความปลอดภัยดู
นี่ดูดูร้านทองนี่ก่อนเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวซูมให้ดู ร้านแรกเงินพี่น้องดูเงินกองกันแหละ ร้านเงินกองอย่างนั้นแหละ ไม่มีปัญหาอะไรหรอก บ้านเราขนาดอยู่ในกรงอยู่ในประตูนิรภัยยังทุ่มท่ำทุ่มท่ำเข้าไปเอาอยู่ อ่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับพรุ่งนี้พี่ก้าวบอกตลาดใหญ่กว่านี้ ของเยอะกว่านี้อลังการกว่านี้แต่ต้องตื่นหกโมง ห้าสิบ ต้องพร้อมออกเดินทางนะพรุ่งนี้ต้องรอครับภารกิจของเราพรุ่งนี้นะครับ นี่ ชอบมากเลยชอบร้านขายทองเขาอะ
สงสัยไอ้ข้างๆนี่มั้งเป็นไอ้นี่เขาอะ
เออ ที่นี่ที่นี่บอกไว้ก่อนนะครับ คือที่ที่ประเทศนี้เขาไม่มี ประกันภัยนะประกันรถยนต์เนี่ยไม่มี ยังไม่มีใครทำ คือถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือเกิดเรื่องราวอะไรเงี้ยเราต้องจ่ายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็เขาจะอ่านเป็นเงินดอลลาร์ดังนั้นก็ ก็คือต้องต้อง ต้องระวังในเรื่องของการขับขี่ให้เยอะนะครับพี่น้องเพราะว่า เอ่อเกิดเราไปเฉี่ยวรถแพงเนี่ยเขาก็จะคิดเป็นเงินดอลลาร์อะไรอย่างเงี้ย นี่
โอ้มีบัตรอีออนด้วยที่นี่
สวย อ๋ออีออนก็มีเหรอ
อืม
อีออนสนใจเนี่ยก็ให้กู้เงินครับผม
ให้กู้เงินนะเหมือนไทย
ครับ
มีไหมมีบัตรอีออนกับเขาไหม
ผมไม่มีครับไม่มี
ไม่มีนะโอ้ยไปตำรวจตำรวจ
รถปอเต็กตึง
อ๋อปริตึงวะ
รถเมื่อกี้อะไรว่ารถอะไรมอเตอร์ไซค์
เมื่อกี้ไง
เอาแล้วตำรวจ
เรารีบมาเลย
ไวมากเลยเนี่ย
โปลิสอ๋อ
อืม
ปุ๊บปั๊บถึงปั๊บเลย
ไม่ใช่รถปอเต็กตึง
อืม
รถรถตำรวจ
ที่นี่บริการรวบรัด ทางตำรวจทางนี้อยู่ด้วยกัน อ๋อคืนนี้เราจะพบกับศิลปินนักร้องถึงสามท่านนะครับพี่น้องใครก็ไปอาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินปลากันนะครับพรุ่งนี้เย็นเรามาดู ศิลปินนักร้องจากไทยนะครับ
คนเดียวในสามร่าง
คุณ คนเดียวในสามร่าง <laughs> เดี๋ยวค่ำคืนนี้รอติดตามครับพี่น้องนะ ก็เดี๋ยวไปหารถเราแล้วก็ไปเลยเนาะ
ครับไปเลย
ไปเลยนะครับออกจากนี้ไปเราก็จะมุ่งหน้า
เพราะว่าโซเฟียก็บอกว่าเขาจะปิดร้านสี่โมงไง
อ๋อได้ได้ครับตอนนี้ก็เป็นวุ้นแล้วครับตอนนี้ในรถเราอ่ะ
คนคนตอนนี้คนจะละลายเลย
อ่า ฮะ เปิดแอร์ให้ลบยี่ลบยี่สิบองศาได้ไหม
อ๋อ
ไป สวยไหม สวยไหมดูพี่ไปเดินตลาดมา พี่ไปอาบน้ำมาเลยไง โอ้แต่ตลาดนี่น่าเดินอ่ะมีของแบบบ้านๆได้เห็นวิถีชีวิตได้เห็นความเป็นอยู่ที่พี่เราชอบมากตลาดอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดีใจมากดีดีดีแต่พรุ่งนี้ใหญ่กว่านี้นะ
พรุ่งนี้ ค่ะ
แล้วเราก็เดินทางกันต่อแล้วนะ
ค่ะ
เราจะไปดูนักศิลปินกันเธอเอาไมค์พี่มีไหนไมค์พี่มีสองตัวเลยนะ เจ บี แอล ออกแน่นอนวันนี้
จ้ะ อ่ะให้ดูเส้นทางหน่อยน้องเด่น
อ่า พบกับนักร้องเสียงทอง ผู้จัดการพูด เป็นอย่างนอกวันนี้
ร้อน
เย็นไหมเปิดแอร์เย็นยัง
เย็นละกำลังเริ่มเย็น
แอร์ละ มาทางนี้ออกจำทางได้ไหมพี่ก้าว
จำได้
ได้แล้วนะ
เมื่อกี้ลงตรงนู้นนิด อันนี้รถที่ชนมาเชี่ยวเมื่อกี้
อ๋อ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าว กันต่อนะครับพี่น้องภารกิจต่อไปของเรานี่ต้องรอติดตามนะครับจะได้เจอ พี่น้องคนลาวย้อคนย้อนะสำเนียงคือไม่เหมือนมาเพื่อนๆมาเที่ยวกัมพูชาแน่นอนจะไปเจออีกอีกโลกหนึ่ง ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าค้นหานะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกัน อี พี ต่ออะไรนะอ่า อี พี ต่อไปเราต้องติดตามดู นี่
เรามาเส้นทางเส้นหนึ่งกันเลยถนนคุกครัก
โอ้ ครับ เขากำลังจะทำถนนใหม่เนี่ยอีกหน่อยนี่ โอ้มีไก่ทอดอะไรขายด้วยเด็กๆเยอะเลย นะครับใครสนใจมาเที่ยวกัมพูชานะครับก็ติดต่อพี่ก้าวเราเข้ามาได้นะครับพี่น้องเพจพี่ก้าวคือ
เก้าไก่เก้าพาเที่ยวเมืองเสียมเรียบครับผม
กับไก่นะครับสระสระไอกอไก่ดอเด็กไก่เก้าเนี่ยไก่เก้าพาเที่ยวเมืองเสียมเรียบครับอ่าอยากจะเที่ยวแบบคอนเทนต์แบบไหนอยากได้คอนเทนต์แบบไหนก็ติดต่อพี่ก้าวมาได้นะครับพี่น้อง จะเอาแบบเป็นทัวร์คณะเป็นกลุ่มมาเดียวได้หมดครับนะ
ขอให้มาอย่างเดียวครับ
ขอให้มาอย่างเดียว <laughs> อ่า
ไม่เลือกว่าเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่คนเดียวครึ่งคนยังเดินนะฮะ
อ่า ครึ่งคนก็มาได้ครับ คือมาคนครึ่งก็คือมากับลูกอ่ามาคนครึ่ง อ่าผู้ใหญ่คนหนึ่งเด็กคนหนึ่งก็มาเที่ยวได้ ที่นี่เพื่อนๆก็เห็นที่ร้านขายทองกินนะความปลอดภัยเขาก็มีครับระวังเด้อระวังเด้อ ความปลอดภัยเขาก็โอเคครับนะแต่ถ้าเรามากับคนที่แบบ ในท้องถิ่นจริงมันก็มีความปลอดภัยอะไรก็ดูดีนะ สบายใจครับ อ่าที่นี่ก็เหมือนบ้านเราก็นอนไหนก็ได้ ถ้าเจ้าของบ้านให้นอนอ่าไม่ต้องไปขออนุญาตผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีก ประเทศหนึ่งที่อยู่ติดกับบ้านเราก็อยากให้เพื่อนๆลองมาเทียบกันดูครับนะ ก็เนี่ยเป็นอีกวิถีชีวิตของนักเดินทางครับ ใครอยาก ติดตามผลงานของเราไปเรื่อยๆก็ติดตามผลงานเราไปเรื่อยๆนะครับอยากเห็นแบบไหนก็ลองดูถ้าชอบแบบไหนก็ อี พี หน้า ตามมาได้ อุโลอโล อลังการ อ่ะจะไปแล้วครับพี่น้องเดี๋ยว อี พี ต่อไป เจอกันใหม่นะครับจะไปไหนต่อต้องรอติดตามเดี๋ยวโรงเรียนกำลังทำการบ้านต่อเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วครับสวัสดีครับพี่น้องทุกคน โอ้เมืองนี้ใหญ่เนาะ ใหญ่กว่าเมืองเชียงรายเนอะนะครับพี่น้อง ไปแล้วครับเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ